หลวงปู่เล่าเรื่องพระศรีอริยเมตไตรที่นอกเหนือตำราไปอีกว่า พระศรีอริยเมตไตรคือหน่อบรมครูมีศาสนาอันเรียงงาม เรียงงามทุกชาติหรือภาษา ใบหน้าใบตาเสมอกัน อันอยู่คนยุคนั้นอยู่ในเครื่องทิพย์ไม่มีรถแล่นไม่มีงาน บันดาลด้วยเครื่องทิพย์ ชนโลกทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในวัย 80,000 ปีเจริญไปเป็นแสนแสนปีหรือล้านล้านปี ตลอดถึงอสงไขยตายไม่เป็น หรือต่อจนกว่ามนุษย์อยากตาย เทวดาผู้วิเศษหรือจะมาย่นย่ออายุของหมู่สัตว์นั้นให้ตกอยู่ให้เขาได้อยู่ 80,000 ปี เขาเลือกเอาตามใจชอบณยุคนั้นเชื่อว่าเป็นยุคที่มีเมตตาธรรมต่อกันและกัน ซึ่งสัตว์ทั้งหลายไม่เบียดเบียนกันคนทั้งหลายก็ไม่ศัตรูกันสามีก็รักภรรยาไม่นอกใจ ภรรยาก็รักสามีดังนี้เป็นยุคของพระศรีหรืออาริเมตไตรลงมา เลี่ยงลัดตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในเมืองเกตมดีมหานคร มีพระเจ้าสังขรจักรอยู่ในราชสมบัติแก้ว7ประการอยู่วิมานทองคำอยู่ในอำนาจของสุพรหมพราหมณ์ เพราะยุคนั้นสมัยนั้นเขาจะยกพราหมณ์เป็นใหญ่ คือสุพรหมพราหมณ์เป็นบุตรธิดาสุพรหมพราหมณี พราหมณีอันเป็นพุทธมารดา อันเป็นแม่ของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์จุติ โดยเหล่าเทวดาอินพรหมหมื่นโลกธาตุไปอาราธนาโพธิสัตว์พระศรีมาตรัส พระองค์ที่เกิดมาอยู่ในวัย 20,000 ปี 20,025 ปี ครองราชสมบัติแต่งอายุ 16 ปีกับนางจันทมุขี ได้ลูกชายชื่อว่าท้าวสาลีราช ดังนั้นออกมาณวันนั้นก็เสด็จหนีไปสู่อภิเนษกรมบรรพชา แม้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีพระเจ้าสังขรจักรหรือประชาชน พระวงศานุวงศ์ญาติญาติทั้งหลายทั้งภรรยาทั้งบุตรที่คลอดวันนั้น สาลีราชก็เสด็จตามไปบรรพชา อธิษฐานเป็นสมณเพศ พระองค์ตัดเมาลีหรือมวยผมอธิษฐาน แล้วพระอินทราเทวราชจึงเอาไปบรรจุเป็นท่าจุฬามณีเช่นกัน แล้วก็พระองค์ทำความเพียรอยู่7 วันเท่านั้น พระยามารยกทัพมา แต่ไม่มาใกล้ได้ จึงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศเป็นพระพุทธเจ้า เหล่าเทวดาอินพรหมก็มาอาราธนาให้พระสัทธรรมเทศนา คือพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่พระวงศานุวงศ์ พร้อมทั้งอินทั้งพรหมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ขีณาสาวก มีฤทธาจักสันดานณการวันนั้นฉันใดเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นคุณงามความดีศรีอริยเมตไตร แม้อยู่ขอบฟ้าจักรวาลพระองค์ใดก็ตาม ที่เป็นโพธิสัตว์ เพื่อนพี่น้องครองไปกันซึ่งกัน พระราโมพุทโธ ธรรมราช ธรรมสามี นารทะพุทธรังสีมุนี พระเทวเทโว พระนรสี พระติสสะ พระสุมังคละ ทั้ง10พระองค์ แม้บารมีพระองค์นั้นๆ ที่เป็นสังขารหรือไม่เป็นสังขารอยู่ที่ไหน อยู่ภูมิที่รักษาเกียรติ หรือในการบารมีของพระองค์นั้นๆ ส่งมาถึงท่านณที่นี้ เพื่อให้คุณงามความดี เพื่อกุลบุตรหรือสานุศิษย์ ลูกหลานทั้งหลายผู้ที่มีผลงานประพฤติปฏิบัติ หรือติดตามมาในชาติอดีตปัจจุบันนี้ก็ตาม ขอให้ได้รับผลประโยชน์ คือจตุพร4ประการ 1. อายุ 2. วรรณะ 3. สุขะ 4. พละ จงเกิดมีทุกพิธาราตรีณสาธุสาธุ หลวงปู่ให้พร อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง สัพพีติโย อายุวันโนสุขังพลัง การสั่งสมบารมี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หลายท่านบารมีมากแล้ว แต่ยังมาเกิด เพราะมาชำระกรรม มาเกิดเพื่อพ้นจากทุกข์เป็นชาติสุดท้าย คนเราจึงไม่สามารถตัดสินจากกายภายนอกได้ บางคนผิดศีล ติดอบายมุข การพนัน พอเวลาบารมีเก่าส่งผล เปลี่ยนเป็นคนละคน เข้าสู่ทางธรรมฉับพลันและไปเร็วกว่า คนที่ปฏิบัติมาก่อน เพราะต้นทุนเก่าดี การพ้นทุกข์จึงต้องเจอทุกข์ จึงจะเข้าใจในเหตุแห่งทุกข์ ถ้าไม่พบทุกข์ จึงไม่เดินออกจากทุกข์ เพียรสร้างบารมีในปัจจุบัน จนบารมีอดีตชาติมาเชื่อมต่อ จะบังเกิดพลังบารมี จนบารมีเต็ม จนพ้นทุกข์ ถ้าสั่งสมไม่พอ ก็สั่งสมความดีชาตินี้ มาค้ำหนุนในชาติต่อไป ยิ่งพบทุกข์ยิ่งต้องสร้างบารมีฝึกจิตเพื่อเข้าสู่โลกแห่งธรรม ชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่งแบ่งเวลาออกบวชบ้าง ฝึกขันติ วิริยะ ฝึกสติปัญญา เมตตา ตั้งสัจจะอธิษฐาน มีอุเบกขา มีขอบเขต ให้เห็นสิ่งมายาเพื่อรู้ทันไม่หลง พึงเริ่มต้นทำบารมี10ก็เป็นฐานแห่งการดับความเกิดได้ ทาน ไม่ต้องใช้ปัจจัยมาก ทำตามกำลัง แต่ให้ทานน้อมอยู่ในจิตเสมอ บารมีเต็มในทาน ศีล เมื่อมีจิตตั้งมั่น มีเจตนา จะไม่ทำผิดศีลข้อไหน จะเริ่ม3วัน7วัน คือศีลบารมี เนกขัมมะ มีจิตในการออกบวชเต็มในใจ นั่นคือ บารมีเนกขัมบารมี ปัญญาคือการมีสติ จะเต็มต่อเมื่อมีสติรู้ว่าทำสิ่งนี้พูดแบบนี้ดีหรือไม่ มีการไตร่ตรองคือปัญญาเต็ม ความเพียร มีความพยายามทำความดี ตามที่ตั้งมั่นใจไว้ ทำด้วยกายด้วยใจ นึกถึงความดี คือวิริยะบารมี การอดทนไม่ใช่ต้องลำบาก เพียงให้อดทน เพียงแค่ให้ยอมรับชะตากรรมที่ถาโถมเข้ามา จิตหนักแน่นในการถูกกระทบ ขันติบารมี สัจจะ ตั้งจิตไม่ผิดสัจจะกับใคร ไม่หลอกลวงใคร ไม่ผิดสัจจะบ่อยๆ คือสัจจะบารมี อธิษฐาน เมื่อตั้งใจว่าจะทำสิ่งใด แล้วทำได้ตามนั้น จากเล็กๆไปใหญ่ๆ คืออธิษฐานบารมี เมตตาดูที่ใจเราว่าเราอยากช่วยเหลือคนตกทุกข์ สงสารสัตว์ คน พร้อมยื่นมือช่วยเหลือตามกำลังคือ เมตตาบารมี อุเบกขาทำตามกำลัง วางใจเป็นกลาง วางเฉยแบบเมตตา ตามเหตุปัจจัยให้เติมเต็มในจิต จะรู้ว่าบารมีข้อไหนเต็มหรือยัง ให้ดูที่จิต มันเต็มอยู่ภายในจิตไม่ใช่ภายนอก ลูกนามโน รัตนธรรมเจริญ ขอน้อมถวายบุญกุศลจากธรรมทาน เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายแด่พระโพธิสัตว์ พระจักรพรรดิ พระยาธรรมิกราชทุกพระองค์ สาธุ สาธุ สาธุ